สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับโปรแกรม Orbiter 2010 นะครับ ครั้งนี้ผมจะมาสอนการไปดวงจันทร์นะครับ Scenario ที่จะใช้ก็คือ Checklist นะครับ แล้วก็ Quick Start นะครับ ครั้งนี้เราจะใช้ยาน Delta Glider นะครับ คันสีแดงนี้ไปดวงจันทร์นะครับ เนื่องจากมีกำลังที่สูงแล้วก็มีการขับที่ง่ายครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฐาน KSC นะครับ Kennedy Space Center นะครับ สักครู่นะครับ ผมกด F8 นะครับ เปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอนี้นะครับ ครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นโปรแกรมนี้ ผมแนะนำให้ไปดูคลิปก่อนๆก่อนนะครับ โดยจะใช้หลักการเดียวกับก่อนๆนะครับ ก่อนอื่นผมจะ Align Plane ก่อนนะครับ คลิก Align Planes นะครับ แล้วก็เลือกเป้าหมายนะครับ ครั้งนี้จะ Enter พิมพ์คำว่า Moon ก็ได้หรือว่าจะเลือกที่ Celestial Bodies นะครับ แล้วก็เลื่อนมาทางขวานะครับ แล้วก็กด Enter ก็จะเป็นดวงจันทร์นะครับ ก็จะบอกว่าตอนนี้เราทำระนาบการเอียงวงโคจรอยู่ที่ประมาณ 42 องศานะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ผมจะเร่งเวลาไปจนระนาบการเอียงตรงนี้น้อยมากๆครับ เหลือประมาณสัก 5 องศา ประมาณนี้แล้วค่อยออกตัวนะครับ นอกจากนั้นนะครับสำหรับคนที่วางเป้าหมายที่จะไปลงจอดบนดวงจันทร์นะครับ เลือก select แล้วหน้าจอ map นะครับ อันนี้มีของเก่า IS ออกนะครับ ผมคิดผมเปลี่ยน reference ตรงนี้นะครับ เป็นดวงจันทร์นะครับ ก็อยู่ใน Earth แล้วก็ Moon นะครับ ก็จะมีจุดให้ลงจอดนะครับ เป็นจุดที่โปรแกรมสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อสำหรับลงจอดนะครับ ด้านสีดำๆตรงนี้ก็คือด้านมืดนะครับ แล้วก็ด้านตรงนี้เป็นด้านสว่างนะครับ ผมก็จะเร่งเวลาไปให้ค่าตรงนี้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามจะให้ฐานจอดเนี่ยอยู่ในด้านสว่างนะครับ ถ้าผมตั้ง target ว่าเป็นเดี๋ยวจะเลือกอันนี้ อันนี้ชื่ออะไร ไม่ทราบเหมือนกันครับ น่าจะไบรตันแล้วกันนะครับ ตรงนี้ ครับ ผมกด T เพื่อเร่งเวลาไปนะครับ ครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันก็ลดลง ได้ที่เมื่อกี้ได้ที่เราอยากต้องการครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังอยู่ในด้านมืดนะครับ ผม เร่งเวลาไปก่อนนะครับ เผื่อสำหรับคนที่อยากจะลงจอดจะได้ลงจอดได้นะครับ เร่งเยอะขึ้นไปนะครับ ครับ ถ้าเรทเป็นบวกอย่างนี้ แสดงว่ามันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะลดลงมา โอเค เริ่มลดลงแล้วครับ ก็ลดลงจนกว่ามันจะไม่ลดลงนะครับ ก็คือจะได้ที่น้อยที่สุดนะครับ ครับ ครับ พอ เดี๋ยวได้ถึงจุดที่เราต้องการนะครับ ผมจะมุ่งหน้าไปที่ 90 องศานะครับ ก็คือ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ให้ขนานกับเส้นศูนย์สูตรของโลกนะครับ ครับ ยังได้อีกครับ ก็ จุดน่าจะอยู่ประมาณระหว่างจุดโหนดทั้งสองนี้นะครับ ผมก็เร่งไปนิดนึง โอเค ก็เท่านี้ก็น่าจะโอเคแล้วไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะครับ ผมจะออกตัวแล้วนะครับ ผมกดบวกนะครับ แล้วกด Ctrl นะครับ อันนี้ ผมยังไม่ใช้นะครับ เลือกที่หน้าจอ Surface นะครับ ก็ เดี๋ยวความเร็ว 200 ผมจะเชิดหัวขึ้นนะครับ โอเค 200 ครับ ผมกด G เพื่อเอาขาตั้งขึ้นนะครับ แล้วก็จะเอียงไปทางขวานะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปที่ 90 องศานะครับ ก็เอียงแล้วก็ยกนะครับ ก็จะไปเร็ว ครับได้ 90 องศาครับ เอียงมานิดนึง โอเค ผมเห็นดวงจันทร์อยู่ตรงนี้ด้วยครับ ก็ แล้วจากนั้นผมก็เชิดหัวขึ้นเพื่อขึ้นสู่อวกาศนะครับ ก็ดูค่าตรงนี้ด้วยครับ ถ้ามันเป็นลบก็โอเคครับ พยายาม จะได้ดึงค่าตรงนี้ลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันเป็นบวกก็อาจจะเอียงซ้ายหรือเอียงขวาไปครับ ก็จะขึ้นสู่วงโคจรตามปกติเหมือนที่คลิปก่อนๆเคยอธิบายไว้นะครับ ก็คือผมจะขึ้นไปที่ประมาณ 200 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ปรับค่าระนาบการเอียงของวงโคจรในเปรียบเทียบให้เหลือศูนย์นะครับ อีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ก็คือหน้าจอ Orbit นะครับ ก็อย่าลืมเปลี่ยนเป็น Shift แล้วก็ Distance ตรงนี้เปลี่ยนให้เป็น APA นะครับ ผมก็จะเล็งไว้ที่ 200 นะครับ ตรงนี้เริ่มเป็นบวกครับ เดี๋ยวผมลองเอียงซ้ายดูว่า มันจะเป็นลบไหม ก็คือระหว่าง โอ้ไม่เลย <laughs> ต้องเอียงขวา ก็คือระหว่างขึ้นทำวงโคจรก็จะลดค่าตรงนี้ไปด้วยจะได้ ประหยัดเชื้อเพลิงในการปรับวงโคจรนะ ไม่แน่ใจว่าต้องเอียงไปด้านไหนนะ ผมว่าน่าจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งตรงนี้นะครับ ถ้ามันอยู่ใกล้ DN ก็ต้องเอียงซ้าย งั้นพอมาฝั่งนี้ผมก็เอียงขวา จริงๆด้วยครับ ก็อย่ามัวแต่ลืมปรับค่านี้จน ลืมเชิดหัวขึ้นนะครับ ครับก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งครับให้ได้ความเร็วที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ ขึ้นไปสู่ความสูงที่ผมต้องการนะครับ ครับ ตอนนี้ชั้นบรรยากาศเริ่มเบาบางนะครับผม จะเปลี่ยนมาเป็น rotation นะครับ Control Slash ครับ
Rotation.
เพื่อเปิดระบบ RCS Thruster ครับโอ้นั่นไง พุ่งเลย โอเค ครับ ตอนนี้ก็ กำลังขึ้นสู่อวกาศครับ ครับ ตอนนี้ความเร็วได้ 5,000 เมตรต่อวินาทีแล้ว ก็เหลืออีกสักประมาณ 2,400 นะครับ ครับ นอกจากจะดูว่าตรงนี้ลดลงหรือไม่ก็ดูที่ตรงนี้ก็ได้ครับ ครับ ตอนนี้ 6,000 เมตรต่อวินาทีนะครับ ครับ ผมก็จะไม่เชิดหัวมากแล้วครับ เน้นเพิ่มความเร็วแล้วครับ ก็จะเล็งไว้ที่ รู้สึกจะ เกินไปนิดนึงครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าขึ้นสู่ชั้นอวกาศเหมือนกันครับ ก็เหลือเวลาอีก 300 วินาทีนะครับ ผมก็เตรียม กดโปรเกรสไว้ก่อนครับ ผมเปลี่ยนหน้าจอฮัทตรงนี้ เป็น Orbit Earth นะครับ ก็จะขึ้นสู่วงโคจรโดย ให้ ค่าความเยื้องศูนย์กลางเป็น0นะครับ หรือว่า ให้ PEA ขึ้นมาเท่ากับ APA นะครับ ผมก็จะไปเบิร์นสัก 30-40 วินาที ก่อนถึงจุดสูงสุดของวงโคจรนะครับ ผมก็เร่งเวลาไปนิดนึง ครับ ผมเบิร์นเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ ค่า per เป็นบวกแล้วนะครับ ผมจะใช้ ค่อยๆเร่งเครื่องนะครับ จะได้ไม่เลยนะครับ ก็จะดูค่าตรงนี้ไปด้วย ครับ ต้องเบากว่านี้นิดนึง ค่อยๆลด ครับ ตอนนี้ผมห่างจากจุดสูงสุดมามากแล้วนะครับ ก็ เนื่องจากผม burn ไปเยอะเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวจะ เร่งเวลาให้ใกล้กว่านี้นิดนึง แล้วค่อย burn ใหม่อีกรอบนึงครับ จะได้ประหยัดเชื้อเพลิงครับ ครับ ผมจะ control แล้วก็บวกนะครับนิดเดียว ก็จะต้องการให้เป็น 0.04 ตัวครับ ผมเร่งเครื่องเบาๆมากครับนิดเดียว 20แล้ว 8 7 6 5 4 3 จุดครับ ผมจะใช้ RCS
Translation.
Thruster แบบ Translation นะครับ แล้วก็จะกด 6 เพื่อพุ่งไปข้างหน้านะครับ เดี๋ยวขอเร่งเวลาให้ใกล้กว่านี้นิดนึง ครับ ผมกด 6 นะครับ เพื่อจะลดพุ่งไปข้างหน้านะครับ นิดนึง เรียบร้อยครับ เป็นวงกลมโดยสมบูรณ์นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาปรับระนาบการโคจรที่มีอีก 3 องศานะครับ ก็ใกล้เลยนะครับ ที่ descending node นะครับ ผมจะ burn ที่ทิศ anti normal นะครับ แล้วก็รอบอกว่าเราควรจะ burn ที่เท่าไหร่นะครับ มันจะกระพริบสีแดง หรือดูจากนี้ก็ได้ครับ คือ estimate thrust time นะครับ ก็คือเวลาที่ต้อง burn ทั้งหมดครับ ก็นำมาหาร 2 นะครับ ก็คือเราจะ burn ก่อนครึ่งหนึ่ง แล้วก็ burn หลัง node อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ 12-13 วินะครับ ก็อาจจะ burn ก่อนหน้าสักนั้นเล็กน้อยสักจาก 13 ก็เป็น 15 ก็ได้ครับ เพราะว่าเผื่อเวลาเราจะปรับเล็กๆเป็น0นิดนึงด้วยครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม burn ที่ 15 นะครับ ตอนนี้ยานก็ตั้งฉากกับวงโคจรเรียบร้อยนะครับ อ้าว เกินไปแล้ว มัวแต่ดูนะครับ ก็ burn ไป สวยแล้วผมผิด <laughs> แม่ทำพลาดนะครับ ต้อง ครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปอันหน้าแล้วกันครับ พลาดเลยครับ จำผิดครับ descending node ต้องคู่กับ normal นะครับ ไม่เป็นไร ผิดเป็นครูครับ ตอนนี้เราอยู่ในวงโคจรแล้วไม่เป็นไรครับครับ 200 วินาทีนะครับ Ascending Node คู่กับ Anti Normal นะครับ ต้องจำไว้ดีๆนะครับ ก็อันนี้ก็ควรจะ burn สัก 6-7 วินะครับ แต่ว่าผมจะ burn เท่ากับ 13 วิพอดีนะครับ เผื่อมีเหตุฉุกเฉินแบบเมื่อกี้อีกครับ เปิดแล้วครับ ครับ ก็จะ ดูที่ค่านี้หรือค่านี้ก็ได้นะครับ ผมก็จะเล็งให้มันเป็น0นะครับ ก็ค่อยเบิร์นเบาๆครับ ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเลยตรงโหนดตรงนี้มามากแล้วครับ ครับ งั้น เดี๋ยวข้ามไปอีกโหนดหนึ่งนะครับ แต่ว่าความจริงก็เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่า ต่ำกว่า 0.05 ก็ ถือว่าไปดวงจันทร์ได้นะครับ แต่ว่าผมชอบแบบเป๊ะๆนะครับ ปลดตรงนี้ออกแล้วครับ เร่งเวลาไปครับ ครับ เป็น ascending node ครับ ผมต้องเลือกที่ anti normal นะครับ ทีนี้ก็สัก 10 วินาทีก็แล้วกันครับ มันเหลือน้อยมากๆแล้วครับ แล้วผมจะใช้ RCS Thruster แบบ translation นะครับ แล้วกด 6 กด 6 แล้วนะครับ 16 10 9 8 6 5 4 3 2 1 เกินผมกด 9 นะครับ โอเค แล้วนะ การเอียงวงโคจรในเปรียบเทียบก็เท่ากันแล้วนะครับ ความเยื้องศูนย์กลาง เพิ่มไปนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ดังนั้น ผมขอตัดคลิปไว้ครึ่งหนึ่งเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะครับ